มาแล้วปลาตัวใหญ่นายนะเฮียจะเล่นจักจิจปลาตัวใหญ่พี่นอ้องตายมาแล้วนี่น้ำเกลียวมันเนาะน้ำเกลียวพี่นอ้องกินปลามือนีีพี่น้องมาเด้อจิก๊ก่อนกรวดใหญ่ยยหลายหัวกินไปื่อแต่ครึ่งหนึ่งนนเานาะเป็นเผาตัวเนใหญ่ก,กินกัน กลับสบายดีพี่นอ้องพบป่าจ้าพบข่าวประจัยอิเล็จกคำราศพหักกินจ้าส่งไปส่งมันคนอื่นโบเกี่ยวจ้ากับสองคนรากสาวบ่ผือจ้าาถุงเจวนี่ก็คือไฮไลท์พักเข้าพี่น้องสื่อพมา่จาจะก้องสื่อเท่าไหร่สื่อเท่าไหร่เบ็ดเนี่ย บมกินกอกแปะใบบูซาแต่ร so, ้อยหกสิบาทข้าปีกไหมอยู่บอ่ปียังห่อนอยู่บอแต่เออข้าวปีกหัอนหอนกินข้าปีกโมหอนบมกินเนาะอย่างติดโควิดเนาะก็บอกไอคินทอนหอนอย่าติดโควิดตายผักซีมแกวจักบาทหนึ่งโอ้ชนกวนเลย เจ้าสมใจใจนางนางก็กินด้อือผมไปยังหลอดก็ <c oughs> เยงโควิดมันยากเลยมาพี่น้องมากินปลาเผาด้วกันเนาะพักไร้ก็หิ้อ็หายเนไยได้ไลนาพอื่นอีกอ่ เที่ยวที่นี่อู้ห์ป่าเลยนี่นี่ตะปูนี่พักนี่ตรงนี้เนาะชัวะ่วคราวกัอันนี้นำแก้วเนาะพันก่อนจะบปะา่าเนาะก่อจับตะกินมันลายลายมาเด้อพี่น้องมาเด้อเฮืองเด้อมาเห็ดกินเถอะหนึ่งถ้าจะเห็ดงาลายโอ้ย กลางปะมาเแต่เบียดแต่งานและโบมีเวลาเหตุฉีดดอกเวลกิ่อดก็กดไหลกดแช่เออมาจังไรตายโควิดกันไม่ได้บอจังไรพี่น้อซิเจกโควิดเสมอแบ่ไหนช่ม่มีคนบึงแค่แฟนไใช้เบอร์ cái gì bên này nhắc nhở, quá trái các có phải cái rác này không, thả rác không đúng rồi, bắt ขับปุ๋ย้าแล้วโอ้ยพิษดิพิษประกาศเนาะอืมอ่าปุ่น๋ยประกาศไม่ถ้าจะเป็นไฟยิมฮีเล็กน้อยเนาะย่ามกังคืนเด้อนี่ปาดใส่ พัดอีเล่ตัวนี้พปอีเล่พัคอมเปีพักยังไงพักยังนาะลงสือพักยังแ่าพัาคอมปอมขวี่ยทำยังไงพี่น้องอือ Mm. Chat. ตายพี่น้องเอ้ยเห็ดเหตุที่นี่ขายของบอดีดอกติดโควิดแต่ว่าได้หลายหล้วเขากระยานบากระสือของอยูของกินไปกระยานตายบอดีดอกนอนใส่ผ้าปิดปากทุกคนลงแต่รดกันพวกาพวกผาพวกผาพี่น้องเอ้ยของผมไปสือของเกี่ยวหลางมือหลุบปั๊บปั๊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 บใส่ผ้าปิดปากโอ้ยหลุโควิดโค้ทหายตามมันแหลมมาหลายจะตี เศรษฐกิจกับบดีเงินข้ามกระหาหยาโขลกพี่บากับเขามาเห็นจังไรบัดเนี่ยอยู่บ่ได้สิบบายกุดอยู่โตอยู่ในหูกนีดินคุณบอกสิบบริโคดหูอยู่แบบกระปูบอ๋ มาจักกิิว่าทอกันมีหัวโคอเรนที่แปบทเกา หัดก็ใส่ผักปิดปาขึ้นกันดูไปเห็นเยอะของกร่ายจะคล้องจะคล้อง mm hmm. ถิ่มเนี่ยหลังมือไ,มไหม mm hmm. ถิ่มถิ่มมา mm hmm. <c oughs> ถิ่มมาถิ่มมาเป็นโปรคาร์ิ จช่เนื้อู้รอบผู้ปกอบขายข้าวบูขายเจีะขายก็บวผูขายจักต้มพวกนีใช่ไหมเนี้ย นหบ่บอกเธอต้องโควิดนะชุกเจ้าชุกเขามาเบิง่งคอยเรื่องไม่ติดติดกันท,งทางโทรศัพท์ขอ,อยันติดโทุโควิดน้ำชุกเจา <c oughs> ้าบุ๊ดติดโควิดยาเขาเบิ่งคอเรื่องไม่ติดติดท,งทางโทรศัพท์ขอ,อยันด้ว <c> ย <oughs> ตัวนี้พิษแฮะเจย,ยาหายสักดอกมันแทนแบบปิดเครื่งส้วนผมบอก <c oughs> มาจากของ ทำไม่ก็ใจว่าพี่เครือ่องส่วนถูกปตู้วิเศษพักอีกเลศแล้วว่าเบิร์ดดตคงมาอยู่วจ้าพันป้าเผา ก็วิกโกลดักของประหาตดอ่ะพระหยาตมันมาเห็นข่อยมกักกาแลมนี้ไปอยู่ปัวผู้หลานเนี่ยข่อยแห้งเป็นปตะหยาตก็พี่คุมกว่านโคโร่น่าอีก <c oughs> นด้นำเจ้าเพชรด,ดีก็ผมผมได้ขาดปุ่นตัพระอีเลเบึงใบพระอีเล่โป๊กพดีโป๊กหนาอะไรเลย ร้านผ้าหอมปลอมพร้อมเป็ดแซ่บ แสบอีรีอู้หปุ่นทองปลาจอนหนิไปเซตแมสเซจกับระวังในเดอืองพวกเจี่ยวหลังมือใซตผ้าปิดปากเนาะข้าวติ๊กกันทั้งหนุยตาอีกมือื่นไปจ้อตาออกเพื่อหยัง่งเจ้ดทั้งหนุยตาใซตทุงมือนั่มข้าวบอ่อไปตัดมือออกพ่อทั้งผัว เลนะล้างมือทุกๆสวันะสวโมงเนาะสัวโมงหนึ่งประมาณล่างสองเถือเนาะทุกๆสามสิบนาทีล้างมือเอ้ <c oughs> ก uh ัเถอะไม่แถบนนแต่ฟ้าพักขาแขวะแจบไปดีๆะพักเบิร์ตจะพ่น้อเพ่าจงพักไปให้ไเดียวอย่างบอกให้ไปอาบหน้ากินข้าวหน่อยๆก็ได้นาะพักเบิร้ ถ้าเจอมาขนมจินถ้าเจอมาขนมอาคาปูนนะเใสแมสกใส่ผักบกเจียวหลังมือใส่ผ้าปิดปากเนาะใส่แบ่นตาใส่ถุงมือถุงตีนเนาะแต่งตัวให้ดีๆเนาะเซฟตัวเองให้อยู่ในความปลอดภัย เด่นไปในะผู้อ่าผูกค้นหลายแบบผูกค้นตุ้มเสียงประมาณนี้แบบเข่ากลุมค้นใหญ่ล่ะไปบ้านนี่แหละเออประจักรหลอกเนา,าะแพ้ส <c oughs> <c oughs> ิตายกระจายกระายจะกูนี่แหละต่กระจายกันเบิกโลกนี่แหละ <c oughs> ไปตลาดโบจะสีเออไปเซนบวกเซเว่นผูกค้นหลาย <c oughs> ๆประมาณนี้ ไปห่างบอไปบิ๊กซี่ไปอย่างโลดตรงโลดตัดกันว่ากันไปไปใสกระตากระตามบ่งหลคนไหนยก็ลางมือดีๆเตรีตัวเองดีๆเนาะขยันตายเป็นทวงทุกคนขนาดเลิกเรื่นี้กักม่วงอืมอืกักม่วงอ่ะ ก็พูดสิบนาที่ขึ้นเอืไอ้ชินั่นสิยก่ขึ้นแก่ขึ้นที่ไม่เห็นชิบอยู่พี่น้องด้เบิ้งได้เห็นไม่เป็นตาย่านหลายแต่ว่าอยล่าวนี่พราะท่านมีไพติดเนาะตอนนี้หยุดไท่นน้ำผัว พักเบิด์ต่ยงพี่เนาะห่างม,มือมัสีตาเนาะถ,าาถ้าป่าเทศในล่างมือนักระยะมันสามารถติดทังตาได้ห่างกันสองเมตรประมาณนี้เนาะอาการของมันกระคือคล้ายๆสิไข้วัดนหละเจ็บหัวเป็นไอเจ็บคอรประมาณนี้เออ เบิ่งแน่ในข้าวนั่นสิเบิ่งแต่ผู้ชายหลายโอ้ยอย่าบอกเบิ่งข้าวนั่นหลายๆแต่เบิ่งหลายผู้ชายหั่นมันบ่มีประโยชน์ดอกนืมนวดอืม สวดักแยอินไปพี่น้องฉันจะหักษาสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องเด้อไปใส่หน้าใส่กันมันระวังส่วนนี้โรคระบาดเป็นลายเนาะคู่บิดคู่รุนออกคู่รุนหนักคู่ระควยคู่ระใครข้าวสารไปเนาะประจักษ์ดอกคู่อยังกระยาแมนเถอะ แต่กๆครับฟ้าจะฟ้องอยู่ดีเนาะแต่ผ้าปิดปากไม่เกลาร์มือจะฟ้องเกลัง์มือไหมเนี้ยไม่เนี้ยน่าจเป็นแอ๋อเนี่ยนี่เกลัร์มือพี่น้องมีออยยอครับแน่ะืม ปริมาณสุปทีจิลอยหาิมิิทีิลอยหาสิบอ็แลพี่น้องราคาเท่าไหรเท่าไหร่อ๋สองร้หาิบเอพี่น้องสองร้อยหาิบเอ็มแอลราคาสามร้อยบาทส่ทงฟรีจะพี่น้องสนใจสามารถอินบอกได้เลยหลอดน้อยก็มีเนอสามสิปเอ็มอพี่น้องหลอดน้อยก็มี่สามิบเอ็มแอลจ้าเจ็ดสิบบาทจ้าส่งฟรีคือกันเนาะอ้ยเพียนได้ไปหาหลักเบือ่ออาบแดบกิยักกระโดดโด สนใจก็มีเนาะเฮามี่จำน,าจน่ายสินค้าเด้อพี่น้องเด้อไปเลยคล้ายก้อนใะนจั๊กน้อยบางติวสิรวยเจวานี่กาะกยูยนมแล้ก็เกาะกูไปพิกวิกิด้เป็นโอกาสพี่น้องสุดเด็ดบืองดา่านที่โคตรอายนะเจอผัวดิไปแล้วพี่น้องยิ้มแล้วก็ห้านอนนะ้ระเดิยกเตี้ยขึน้นบ้าอัดกีบให้บิึงแล้วก็ว่าแต่พี่น้องติดโควิดนั่นดอกโควิดนั่นดอกเลย อาจารย์หัวหัวอยู่ห้องงานห้องงานผลิตอะนรอย่าี้ยห้องงานผลิตน้ำยงน้ำยาน,นี่า่ะเออจะก็น้ำยาเขาใส่เห็นน้ำยาหลังมือออกมาชิ้นแรกชิ้นแรกแฮทิทสเอ็มเอลแ้มแซมนะแซมโดยแบตจงฟรีไปสนใจอินบ็อกซ์เนาะพร้อ,อมโอนเนาะบ่มีเก็บแปดทางเนาะขอคนพร้อมโอน ตอนนี้ของกำลังขาดตลาดเด้อพี่น้องแพคได้่อินบอ็อกมาไว้ๆเดบการมีสามสิบมลออกฟังมไอใช้ฟังม,มีแบบสามสิบมลพี่น้องเจ็สิบบาทเนาะตรงซี่ทุกันเจ็ดสิบาทตรงซี่จ้ต ต้องใจยินบอกไปอาฮะอ้ำนักก่อนน้น่นอนน้ำผัวเขาปิดจังเรย